จะมาให้ความรู้ค่ะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฉีดนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ฉีดกระตุ้นที่ 5 เข็มค่ะ 5 เข็มก่อนครั้งแรกนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ครั้งต่อๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกสุนัขกัดถูกแมวข่วนหรือสัตว์อย่างอื่นนะคะ แทะลมนะคะ มีแผลอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ค่ะ โดนแมวตบนะคะ แมวตบดีว่าตาไม่บอดนะคะ ก็ ถ้าเลย 6 เดือน อันนี้เลย 6 เดือนแล้วนะคะ ต้องฉีด 2 เข็มค่ะ แต่ถ้าห่างจากการฉีดครั้งแรกไม่เกิน 6 เดือน เพื่อนๆฉีดกระตุ้นอีกแค่เข็มเดียว จำไว้นะคะว่าครั้งแรก 5 เข็ม 5 เข็มนะคะ ครั้งต่อๆไปครั้งละ 1 เข็ม ถ้าไม่เกิน 6 เดือน แต่ถ้าเกิน 6 เดือน 2 เข็มค่ะ ก็จำ 5 1 2 นะคะ ประมาณนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆค่ะ ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะ โรคพิษสุนัขบ้าเป็นแล้วก็ตายทุกรายนะคะ ไม่รอดค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ฉีดยา กันพิษสุนัขบ้านะคะ เวลาโดนแมวตบ โดนหมากัด หรือโดนหนูกัดประมาณนี้นะคะ ข้าเจ้าก็ ฉีดอีกแค่ 2 เข็ม เพราะว่า เลย 6 เดือนแล้ว แล้วข้าเจ้าก็ใช้ประกันอุบัติเหตุนะคะ การใช้ประกันอุบัติเหตุในปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อนๆสะดวกมากค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนเท่านั้นเอง เอาแค่บัตรประชาชนไปยื่นนะคะ ถ้า ไม่ได้พกบัตรประชาชนไป <laughs> เพื่อนๆก็โทรหาตัวแทนได้นะคะ ตัวแทนอาจจะส่ง รายละเอียดไปให้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆค่ะอาจจะสมัคร บัตรประชาชนแบบไทย ID ในแอปพลิเคชันค่ะ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆไม่ต้องพกบัตรประชาชนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ไทย ID นะคะ การที่ข้าเจ้าเนี่ยยืนยันตัวตนผ่านออนไลน์ในแทบทุกสถาบันนะคะ ทั้งธนาคาร ทั้ง True Money ทั้งค่ายมือถือ ทั้งเกี่ยวกับ พวก ไทย ID ของรัฐบาลก็คือบัตรประชาชนพกพาออนไลน์ของรัฐบาล ก็จะทำให้ข้าเจ้าเนี่ย มีตัวตนนะคะ เวลาถูกมิจฉาชีพอะไรมาหลอกลวงก็จะยากหน่อย เพราะว่าข้าเจ้ายืนยันตัวตนไว้กับทุกที่แล้วนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะบัตรนัดก็วันนี้ฉีดแล้วก็ไปฉีดอีกทีวันที่ 16 นะคะ วันนี้ 13 ก็อีก 3 วันค่ะ อีก 3 วันไปฉีดอีก 1 เข็มห่างกันประมาณ 3 วันเข็มที่ 2 กรณีที่ฉีดกระตุ้นหลัง 6 เดือนนะคะ 2 เข็มนะคะ